ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบุษบกยอดปรางนะครับ เดี๋ยวนะครับเรามาดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับก็จะมีโทนไม้ไผ่นะครับพวกบล็อกต่างๆนะครับแล้วก็มีกำแพงหินทรายนะครับบล็อกทองคอนกรีตแดง นะครับก็มีโคมไฟแท่งเอ็น นะครับประมาณนี้ นะครับผังก็ได้อยู่ที่11 คูณ 11นะครับ11 คูณ 11นะครับอยู่ในแนวตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับ โดยเรานะครับจะเริ่มกำหนดจุดนะครับโดยใช้บล็อกทองวางที่หัวมุม แบบนี้ เว้นมา4ช่องแล้ววางนะครับตลอดแนว เว้น4ช่องวางเว้น4ช่องแล้วก็วาง นะครับ นะครับอันนี้เส้นที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับเพื่อให้นับบล็อกได้ชัดเจนนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องสร้างก็ได้เนาะนะครับที่เป็นเส้นแดงขาวเนี่ยนะครับอันนี้ทำไว้ให้เห็นนะครับชัดเจนนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนมานะครับก็ให้นำนะครับบันไดนะครับไม้ไผ่วางแบบนี้ นะครับแทรกทุกด้าน บล็อกทองนะครับวางทับด้านบนให้หมดนะครับ วางทับนะครับวางแบบทับแบบนี้นะครับให้ได้แบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการนะครับ เสริมมุมแบบนี้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาครับแบบนี้ตรงนี้ดันขึ้นมาเนาะที่เหลือ โดยจะเว้นมุมตรงนี้เอาไว้ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ก็นะครับนำกำแพงหินทรายนะครับมาอุดตรงมุมนี้นะครับ4ด้าน แล้วก็ดันบล็อกทองขึ้นมาระดับสายตาเห็นนะครับแบบนี้ สองบล็อกนะครับความสูงเนาะ นะครับดันขึ้นมานะครับดันขึ้นมาเป็นแผงแบบกำแพงแบบนี้ นะครับจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวางแบบนี้ครับ นะครับเว้นนะครับเป็นเหมือนด้านสะท้อนนะครับ เว้นช่องไว้นะครับ แล้วก็นะครับนำนะครับ กำแพงหินทรายนะครับใส่เข้าไป ที่มุมนะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำนะครับลักษณะแบบนี้ชั้นต่อไปเลยนะครับ โดยนะครับผมจะเริ่มวางที่หัวมุมนะครับไปเลยแล้วกัน นะครับเอาเสาตรงนี้วางไปปุ๊บ ตำแหน่งแบบนี้ แล้วก็สีทองวางตรงนี้ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับแทรกขึ้นมา2บล็อกระดับสายตาหินแบบนี้ นะครับแทรกขึ้นมาแบบนี้ตำแหน่งแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับก็ปิดอย่างนี้ นะครับแล้วก็เว้นช่องไว้ที่หัวมุมนะครับ เว้นไว้ที่หัวมุมนะครับ นะครับตรงนี้ก็ใส่เข้าไป เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แต่สเกลก็จะแบบไล่นะครับค่อยๆเล็กไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ทำการนะครับปูนะครับปิดไปเลยแล้วกันนะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับชัดเจนนะครับ ผมก็จะเริ่มวางฐานนี้นะครับดูนะครับ วางขึ้นฐานแบบนี้ก่อนนี่แบบนี้ นะครับให้เป็นฐานลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็ปูนะครับให้ตรงนี้ทึบไปเลยนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับกำหนดจุดนะครับที่เป็นในส่วนของเสาตรงนี้นะครับ นะครับ เสาตรงนี้เนาะ นะครับคลิปนี้ผมจะให้ความสูงสักประมาณ8บล็อกแล้วกันนะครับ7 8 9ได้หมดนะครับ ระยะประมาณนี้เนาะ นะครับโดยผมจะเริ่มนับแต่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น1นะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับ1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8นะครับ แล้วก็ขีดตรงนี้มานะครับดึงเชื่อมนะครับแนวนอนแบบนี้ นะครับ1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8ผมนับตรงนี้เป็น1นะครับ นะครับจะเป็น9บล็อกก็ได้นะครับกำลังดี ประมาณนี้7 ถึง 9นะครับ เราก็จะได้เป็นโครงสร้างลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้นะครับคอนกรีตแดงวางนี้แล้วกัน แล้วตรงกลางก็ใส่บล็อกทองเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้นะครับเป็นส่วนของชั้นหลังคาตรงนี้นะครับ วางนี้ครับดูนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเว้นมุมมาไว้นะครับ เว้นมุมมาไว้นะครับ นี่วางนี้นะครับมาด้านล่างจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับทุกด้าน เราก็จะเว้นมุมไว้นะครับเราไม่ยากครับเราก็จะใส่เข้าไป คล้ายๆเดิม นะครับ ต่อมานะครับผมก็ทำการนะครับวางลักษณะแบบนี้นะครับ นำบันไดไผ่นะครับวางแบบนี้เลย ตรงนี้นะครับมุมไหนก็ได้เหมือนกันทุกด้านนะครับ ปึ๊บ เว้นช่องนะครับสลับไปแบบนี้ วางแบบเว้นช่องนะครับ นะครับแบบนี้ เหมือนกันทุกด้านนะครับ นะครับลักษณะแบบนี้เลย ทีนี้นะครับเราก็จะนำนะครับรั้วมาแทรกนะครับเป็นรั้วไม้ไผ่นะครับ มาแทรกช่องว่างนะครับที่เราเว้นเอาไว้นะครับ ชั้นต่อมานะครับผมก็จะดันขึ้นมาแบบนี้ ดันขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ดันขึ้นดันขึ้น ดันขึ้นดันขึ้นนะครับ ดันขึ้น นี่ดูมุมสูงนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็แบบนี้ปึ๊บ ตอนนี้ก็ปิดมาแบบนี้โอเคนะครับเห็นไหมครับ เห็นชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ ดูด้านข้างนะครับทันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการนะครับวางลักษณะแบบนี้นะครับ ปิดทึบไป จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับทีนี้ผมก็ทำแบบนี้นะครับ ดูดีๆนะครับขั้นตอนนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะของ3x3ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นก็วางบันไดนะครับกลับหัวแบบนี้ ค่อยๆทำนะครับ นะครับมันจะเริ่มยากขึ้นละนะครับนิดนึง บล็อกทองนะครับปิดตรงนี้ไป ลักษณะแบบนี้เลย นะครับแล้วก็นำนะครับเจ้าบันไดนะครับวางแบบนี้เว้นช่องนะครับ นะครับวางไปแบบนี้โอเคนะครับ แล้วก็รั้วมาแทรกไว้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการนะครับวางตรงนี้แบบนี้ แล้วก็ดันให้ถึงตรงนี้เลยเหมือนเดิม นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับแล้วพอมาตรงนี้เราก็ทำลักษณะแบบนี้ครับปึ๊บ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แล้วก็วางบันไดกลับหัวนะครับล้อมนะครับบล็อกสีทองตรงกลาง หลังจากนั้นนะครับก็นำนะครับเสาหินทรายนะครับกำแพงหินทรายเนี่ย วางเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะครับวางลักษณะแบบนี้เลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตามด้วยบล็อกทองนะครับวางแบบนี้ทับไป แล้วก็อุดรูช่องไว้ด้วย นี่นะครับเป็นแบบนี้ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ลืมวางนะครับ เขาจะเป็นรูปร่างแบบนี้ทุกด้านนะครับเหมือนกันแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะวางลักษณะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะฮะ ก็จะใช้กำแพงหินทรายนะครับวางแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็อุดช่อง นะครับแล้วก็ตามด้วยบันไดนะครับวางแบบนี้ ปึ๊บ นะครับแล้วก็ปิดช่องตรงนี้ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนะครับบล็อกนี้เลย นะครับ กำแพงหินทรายนะครับวางนะครับ ทับก็ตรงนี้เลยนะครับ ทับลงไปเลย แล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บ ก็แบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี้ก็ต้องอุดก่อนเนาะนะครับจะเป็นแบบนี้ ให้ดูใกล้ๆนะครับ วางครับปึ๊บ วางล้อมนะครับแล้วก็บล็อกทอง แล้วก็บันไดประกบ ก็จะเป็นเหมือน3ชั้นแบบนี้ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็นำสีทองนะครับสร้างเป็นยอดแบบนี้ครับปึ๊บ กำแพงหินทรายครับ รั้วครับ รั้วอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ต่อรั้วให้เป็นมุมแบบนี้ นะครับแล้วก็รั้วตรงนี้ครับ แล้วก็แท่งเอ็นครับ โคมไฟครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับประมาณนี้เลย ทีนี้นะครับดีเทลยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมก็จะนำนะครับแท่งเอ็นมาวางตรงนี้ นะครับวางประดับเข้าไปนะครับ วางไว้บนยอดของรั้วนะครับเห็นไหมครับ ยอดของรั้วตรงนี้ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ได้ทุกด้านแล้วเนาะนะครับ detail ยังไม่หมดนะครับเพราะว่า detail เยอะมากนะครับ ผมก็จะทำลักษณะแบบนี้ครับ ในกลับหัวตรงนี้ครับปึ๊บ นะครับมุมแบบนี้เลยนะครับวางในกลับหัวนะครับ นะครับโอเคเนาะ นะครับแล้วก็วางนะครับรั้วตรงนี้ครับรั้วไม้ไผ่เนาะ วางใต้บันไดกลับหัวนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ทำแบบนี้ครับบันไดกลับหัว กลับหัวนะครับ ปึ๊บแบบนี้ อันนี้ผมมาทำให้เป็นเหมือนลักษณะแบบ ซุ้มแบบกลีบบัวดีกว่า นี่จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมมาใช้เป็นกำแพงหินทรายนะครับวางตรงนี้ครับล้อมตรงนี้ นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ นะครับตรงนี้ผมก็จะทำเป็นนะครับแท่นขึ้นมานะครับเพื่อเน้นนะครับ สำหรับที่ท่านผู้ชมนะครับจะวางนะครับ นี่ตรงนี้ก็ได้นะครับจะวางพุทธรูปนะครับประดิษฐานพุทธรูปก็ได้นะครับ นะครับดีเทลยังไม่จบนะครับเพราะว่ายังมีส่วนฐานเองนะครับที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราดูส่วนฐานนะครับจะเพิ่มอย่างไร นะครับโดยส่วนฐานเนี่ยผมก็ได้ใช้เป็นบล็อกนี้นะครับบันไดไม้ไผ่ นะครับด้วยการวางแบบนี้ครับ กลับหัวกลับหัวเว้นนะครับแบบนี้ นะครับแล้วช่องว่างที่เหลือนะครับผมก็ทำการนะครับ วางเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะครับประตูรั้วไม้ไผ่นะครับ นะครับ หรือใช้เป็นรั้วปกติก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะครับ อันนี้เขาก็จะมี detail ที่นะครับเห็นไหมสวยงามนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดรั้วก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นเส้นขอบแบบนี้นะครับ ให้ดูหลายแบบนะครับ ต่อมานะครับด้านนี้ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเราจะเว้นแบบนี้เนาะอันนี้เขาจะเว้นเป็น1ช่องใช่ไหมอันนี้เราจะเว้นเป็น2ช่องนะครับ แบบนี้เราก็ใส่เข้าไป แล้วถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือ detail ที่แตกต่างกัน นะครับให้ดู นะครับท่านผู้ชมก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ มีหลากหลายนะครับ นะครับอันนี้ผมก็จะใส่เป็น ประตูรั้วแล้วกันนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นะครับใส่ให้ครบทุกด้านนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี้ผมก็จะนะครับประดับโคมไฟเข้าไปปุ๊บเรียบร้อย สวยงามนะครับ ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ บุษบกยอดปรางนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนะครับเดี๋ยวปรับเป็นวัดเงาดีกว่า ว้าวนะครับสวยสดงามอลังการสุดๆไปเลยนะครับนี่ก็คือบุษบกยอดปรางนะครับ แต่ว่าผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับเพิ่ม detail อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ คือเราใช้เป็นนะครับ กำแพงหินทรายนะครับแทรกเข้าไปที่มุมนะครับของตรงนี้นะครับบริเวณนี้เลย นะครับชั้นที่2ตรงนี้ นะครับ นี่เท่านี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม